แน่สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอันดับแรกอยู่ในการดสตาร์เช็คเคอร์อีเวนต์ใหม่ อัปเดต6.5นะทุกคน 6.5 รู้สึกอัปเดตนี้น้อยมากๆ <laughs> น้อยโคตรๆเลยนะ แต่ว่ามี unit ใหม่ถึง 5 ตัวด้วยกัน มีนัตสึ อีโวได้ ลูซี่อีโวได้นะ มีเอลซ่า เซเลฟนะครับ แล้วก็เจราวผมบอกแล้วเจราวมันต้องมา ของดี อันนี้ผมต้องหาให้ได้ แล้วก็ New Game Mode นะครับ จะเป็น game mode ใหม่ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ Game mode นี่ไง Adventure Game Mode ท่านแน่ อุ้ยเจราวจริงว่ะ เจอยากได้ เฮ้ย มีเจราว
DDEEDSHOP ขายไก่ S ไก่เพชรไก่เวล รับ gift game pass เติม Robux แท้รับฟาร์มและ AFK ทุกอย่างภายในเกม Anime Rangers X เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
เคยไหมเล่นเกมจนแบตหมด แบตเสื่อม เครื่องร้อน จะฟาร์มก็ฟาร์มดีไม่ได้ เอานี่ไป UgPhone Application ระบบคลาวด์มือถือ เหมาะมากสำหรับสายฟาร์มข้ามวันข้ามคืน ต่อให้จะปิดเครื่องไปแล้วก็ตาม เสียกันแค่ละ10 บาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เฮ้ย แล้วเซเลบเหรอ อันนี้ไงเซเลบประตู นี่จะเล่นเอาประตูมั้ง ของหาได้จากประตูแน่เลยอ่ะ แล้วก็ตัวนี้ยังอยู่นะทุกคน ตัวโบลอสเนี่ยยังอยู่นะ มาฟาร์มกันได้นะทุกคน ขอพี่ลองหน่อยสิ ขอชิมหน่อยสิ ทีมนี้แหละ ขอชิมหน่อย ขอลองหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องดูด้วยว่าประตูเนี่ยได้อะไรบ้าง น่าจะได้ตัวละครแหละ นัดทรงนัดสื่ออย่างเงี้ย เอ๊ะ หรือว่ามันอยู่ในตู้วะ <laughs> หรือตัวมันอยู่ในตู้วะ เออ ลืมเปิดดูเมื่อกี้ แต่น่าอยู่ในตู้แหละหลายๆตัว ตัวอย่างนัตสึกับลูซี่อย่างเงี้ย น่าอยู่ในตู้นะโอ้ยด่าน โอ้โหดูด่านดิ เฮ้ย มันวิ่งไปทางไหน โอ้ my god ดูด่าน ดูด่าน เฮ้ยสวยนะ ด่านโคตรใหญ่อะ ด่านมันโคตรใหญ่ อย่างงี้กระตุกหน่อยเนี่ย จะกระตุกไหมเนี่ย อึบอึบอึบอือหืออือหืออือหือ ได้ประตูไม่พอ ได้เจราวด้วยนะครับ ตัว secret ตัวที่ผมต้องการที่จะปั้นมาก ผมคิดถึง AA เลยอะเจราวอะตั้งแต่ยุคสมัยที่เจราวเก่งๆอะนะ ผมชอบมากตัวนี้ ได้เวลาเป็นจอมเวทระดับ S ละ ใครที่รอเรื่องนี้นะทุกคนก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณได้ไปต่อ <laughs> เฮ้ย นี่มันหมด Infinity 50 wave เลยเหรอ ผมอัพตัวอะไรไปบ้างวะ โอ้โห ต้องอัพซงจินวูดิ อัพอะไรตัวนี้อะ เขาว่าอยู่แปลกๆ บ้าชิป เอ้ยผมเอาเบลูมาทำไมวะ เอ้ย ไม่รู้ ช่างมัน ลุยต่อลุยต่อ มีโอ้50 wave มันจะนานไปไหมเนี่ย จะนานไปหรือเปล่า นี่คูณ3อะเนี่ย เฮ้ยลงที โคตรนานเลย โอ้โห skip เลยไหมอย่างนี้ เออเฮ้ยไม่ได้เลยเหรอ อ๋อ มันได้ทุก10 wave เหรอ เฮ้ย นี่ผมได้แล้วเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง อันนี้ใช่เหรอ e v a d นี่คือปล่อยเลยใช่ไหม ปึ๊บ อ่ะ ต่อต่อต่อ อันนี้คือผมได้เลยเหรอ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ได้เลยเหรอ อย่างนี้คือได้เลยเหรอ ไม่แปลกแปลกอะไรกันนี่ อะไรกันนี่ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เออมันคือระบบอะไรกัน โอ้โห ตื่นตาตื่นใจ โอ้ my god โอ้ my god ฮึบฮึบ เอาเข้าไป เอาหน่อย โอ้ยอุ้ยอยู่ทีเดียวตาย หรือว่าเราอัพใหม่ นี่ อัพใหม่หรือเปล่า ไม่ได้อัพใหม่ แล้วทำไมไม่อัพตันตันอ่ะ เออ โซจินบู พี่ไม่อัพตันตันแล้วครับพี่ โซจินบูผมหายไปไหน ตายไปแล้วเหรอ ตัวหายเลยอ่ะ อุ้ยเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย แป๊บเดียวแป๊บเดียว ขอสัก10 wave 10 wave 10 wave แล้วมันน่าจะขึ้นอะไรมาให้นั่นแหละ มาให้เราไปต่อหรือพอแค่นี้ มันแปลกๆเนาะ การลงด่านนี้ รู้สึกแปลกๆก็ไม่รู้ โอ้โห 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 ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห โดนทีเดียวเลย โดนทีเดียวนี่ นี่แน่ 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 เหมือนถ้าไปต่อมันจะเพิ่มโอกาสปะ เพิ่มโอกาสได้ตัวละครไหม ถ้าไปถึง50 wave นี่เราจะได้สัก 5%หรือเปล่า ได้เจราถึง 5%หรือเปล่า ไม่รู้ว่ากด e v a t จะได้อะไร ดูดิ อ๋อ นี่ไง เพิ่มอัตราการ drop ของจริงด้วย เพิ่ม drop ของนะครับ นี่ได้ 1% ละ 0.1% ถ้าเราไปต่อล่ะ มันจะตันที่เท่าไหร่วะ มันก็ขึ้นไป 2% อย่างงี้ป่ะ 2% 3% ได้อยู่นะผมว่า ถ้าอย่างนี้โอเคอยู่ อย่างนี้โอเคอยู่ พอมีหลักการหลักการหลักกงหลักการ นั่นเนาะนั่นเนาะ เออ เออเออ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เกมกระตุกหรือเปล่า เกมกระตุกหรือเปล่า เพิ่งเปิดเลยครับ เกม ผมก็อุตส่าห์เล่นเกมอื่นตั้งนาน เอา ขอ30ดูดิ มันจะขึ้นหรือเปล่า แล้วเรากด e v a t เลยก็ได้ เดี๋ยวรอบนี้กด e v a t เลยนะ กดออกเลย แล้วเดี๋ยวจะไปดูตู้อยู่ ตัวอะไรจะมา ไม่เข้าใจเลยจริงๆ อึบอึบอึบ ลุย ลุย ตีมาดิ ตีมาดิ เร็วๆ เร็วๆ ยิ่งสูงแล้วยิ่งไอ้นี้หรือเปล่าวะ มันยิ่งตัว หนาขึ้นหรือเปล่าฝั่งนู้น ไหวปะเนี่ย อีก2 wave เอง โอ้โหผมไม่ได้เอาเซตหลักมาด้วยดิผมเอาเซตรองมา แต่เซตนี้ก็โอเคนะเล่นได้อยู่ เอาเข้าไปโอเค wave 29แล้ว wave 29แล้ว โอ้ย30 30ตายหมด อ้าว ไม่มีนี่แล้วเหรอ <laughs> ไม่มีอ๋อต้องจบ wave ก่อนใช่ไหมต้องรอจบ wave ก่อนโอเคโอเคโอเค เบลูมาเบลูมาเบลูมาปุ๊บหายเลย ตัวมันหายไปไหนวะ ดูดิลงบันไดปุ๊บหาย โอเค เออดูดิเอ้าลงบันไดปุ๊บตาย อะไรวะเนี่ย อึ๊บนี่ไงเพิ่มอัตรากระดอบจริงด้วยกด e v a t ฟึบของรางวัลโอ้ <laughs> ฮะ ฮะอะไรกันนี่อะไรกัน อะไรกันนี่โอ้ my god กดออกเลย <laughs> เฮ้ยหรือว่าผมลง10 wave แล้วก็กด e v a t ไปเลยได้จะดีกว่ามั้งงั้นอะ โอ้โหเต็ม50 5 wave 50เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าต้องลงนานขนาดไหนไงโอ้โห คือเกมมันเปลี่ยนมามันแบบทำไม่เหมือนเดิมแล้วนะ แต่ก็ดีเหมือนกันเพราะจะได้ไม่ต้อง AFK กันบ่อยขนาดนั้น จะอาจจะต้องมาเซตกันนิดหน่อยนะว่าต้องกดนู่นกดนี่นะ แต่ประเด็นคือ กด e-bat เพื่อรอของรางวัลแล้วก็กด retry ใช่ป่ะ โอ้โห ไปดู summon นี้มีตัวอะไรมาบ้าง น่าจะสุดโหสุดตึงอยู่ ฮึบ เฮ้ยนี่ชาแฮอินมาผมขอสุ่มชาแฮอินก่อน ไม่เคยมี เฮ้ยรอได้รอ อึบอึบอึบโอ้โห mythic ตัวไหนวะเนี่ยมาทำไม ขอเลือกตรงนี้หน่อยดิมีไหมมีตัวใหม่ไหม ฮะ ไม่มีเหรอ แล้วตัวใหม่อยู่ไหนอ่ะ ตัวใหม่อยู่ไหน ตัวใหม่นะส่งหนังสืออยู่ไหนหมดอย่าบอกนะว่าอยู่ story ไม่มีนี่หว่าในอัปเดตมันไม่บอกมันบอกว่าไม่มีนี่ ก็ไม่มี ใช่ไม่มี แล้วตัวมันหาจากไหนวะ ประตูแน่เลยอ่ะแล้วผมไม่ได้ประตูอ่ะดิ เย็ดเค ไม่ได้ประตูเนี่ยแสดงว่าของอยู่ในประตูหมดเลยเหรอเฮ้ย อยู่ในประตูหมดเลยชิบหายแล้วทำไงดีวะทุกคน ดูดิไล่ทีละตัวเลยนะไม่มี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  เออต้องหา FK แล้วว่ะ ขอสุ่มชาแฮอิน อ่ะ คลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้อ่ะทุกคน เพราะว่าแบบ โอ้โหของทุกอย่างอยู่ในอีเวนต์หมดเลยกว่าจะได้ลองได้เล่นนะก็คงต้อง AFK ก่อนอะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ฝากดูกันด้วยกดไลค์ด้วยอ่ะนิดนึง บ๊ายบายจ้า